สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายคลิปหนึ่งด้ามนะครับ ผลงานล่าสุดของ ไม้คิว นะครับ ไม้ไม้ชุดนี้เป็นแปดจำปานะครับ ไม้ปลายเป็นเกรด A สอนสวยนะครับ เข้าจำปาเป็นแปดจำปานะครับ ด้วยไม้ประดู่เสือดาวครับ ลักษณะของจำปาทำทรงสูงนะครับ ยาวนะครับ ลูกค้า request มาต้องการให้เป็นวีเนียร์สีแดงนี่นะครับ วีเนียร์สีแดง เส้นจะยาวมาถึงนี่เลยครับ พร้อมกับสั่งท่อนต่อตูดนะครับ หกนิ้วใช้ไม้ประดู่เสือดาวทำทั้งท่อนเลยนะครับ สวยงามเข้าคู่กันมาก เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานของเรานะครับ สนใจคิวแบบไหน อยากขึ้นงานแบบไหน สอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ฝากผลงานสวยๆ คุณภาพดีๆ อีกหนึ่งด้ามนะครับ